หมอฤทธิ์เผยเหตุผลไม่เป็นหมอในระบบลั่นขอโทษอยู่กับกฎนี้ไม่ได้ อีกหนึ่งคนบันเทิงที่โปรไฟล์ปังไม่ธรรมดาสำหรับฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือฤทธิ์เดอะสตาร์ และหมอฤทธิ์นอกจากมีผลงานในวงการบันเทิงให้ได้ติดตามเรื่อยๆ เจ้าตัวก็มีธุรกิจคลินิกความงามอีกด้วยลุยอาชีพหมอเต็มตัวแต่ไม่ขอเป็นหมอในระบบ โดยหนุ่มฤทธิ์เผยสาเหตุในรายการ The Talk อี พี ศูนย์จุดสองศูนย์ มีบางช่วงบางตอนที่ตั้มเดอะสตาร์ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นหมอทำหน้า ทำไมเราไม่ไปเป็นหมอโรงพยาบาลหมอฤทธิ์บอกว่าตอนแรกเลิกแล้วตอนแรกอยู่อายุรกรรม ไม่รู้ว่าน้องๆหมอคนไหนเป็นเหมือนกันไหมมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกลำบาก ไม่ลำบากชีวิตหมอไม่ได้ลำบากเหนื่อยแต่เงินเดือนน้อย ไม่ถูกเพราะสุดท้ายแล้วเงินเดือนหมอเยอะกว่าอาชีพอื่นๆเรารู้เรทเงินเดือนมาก่อนแล้ว แต่อาชีพหมอเป็นอาชีพที่มันหยุดไม่ได้มันพักไม่ได้เราทำงานจนรู้สึกมีใครเอาเปรียบกู้อยู่หรือเปล่า เป็นความรู้สึกนี้เข้ามาผิดตรงไหนเกิดอะไรขึ้น ลำบากตั้งแต่เรียนละอย่างช่วงที่ทำอายุรกรรมประมาณเจ็ดโมงเช้าต้องตื่นมาลาวอร์ดตรวจคนไข้ในวอร์ด เสร็จไปออก โอ พี ดี คือผู้ป่วยนอกแล้วแต่วันบางวันคิว สามสิบถึงหนึ่งร้อย คนช่วยกันตรวจภายในเที่ยง เพื่อให้หมอไปทานข้าวหมอเขาควรมีเวบ้าพัก แต่ส่วนใหญ่ไม่เสร็จบางแผนกไปเข้าห้องตรวจบางอย่าง ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายาวตลอดจนถึง สี่ถึงห้าโมงเย็น เวลาเลิกงานแบบฟิกเลยไม่มีจะจนกว่าคุณตรวจคนไข้เสร็จถ้าวันนั้นอยู่เวรือต้องเตรียมพร้อมทำตลอดเวลา ถ้าคนป่วยไม่เป็นอะไรก็ได้พักผ่อนตามคนปกติแต่ถ้ามีอะไรก็ต้องตรวจทำอะไรตลอดคืน วันรุ่งขึ้นก็วันลูปแบบนี้เป็นงานอยู่กับชีวิตคนมันมีแรงกดดันอยู่คนจัดการได้ก็ทำไป แต่ตนเป็นคนอยากให้ทำให้ดีที่สุดตื่นเช้ามาใหม่รู้สึกเออไปเลยแต่ก็ต้องทำงานเหมือนเดิมมองแล้วคุณหมอก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ทำไมระบบไม่สามารถให้เกิดการพักผ่อนทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพได้ คุณเป็นกฎหมายแรงงานคุณยังต้องมอนเกณฑ์ทำงานวันละกี่ชั่วโมง ต่อสัปดาห์แล้วทำไมเรื่องนี้โดนหลับหูหลับตามาตลอดอ่ะเคยไปเรียนที่อเมริกาและญี่ปุ่นมาไม่ได้เป็นแบบนี้อ่ะ น่าจะมีหลายคนคิดแบบตนว่าอยู่ในระบบแล้วเหมือนบั่นทอนชีวิตตัวเองทุกวัน ตนขอไม่อยู่ใต้กฎกติกานี้ของผู้บังคับบัญชาเพราะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับตนขอแค่นี้ ถ้าคุณบอกว่าสิ่งที่บริหารใครอยู่ได้ก็อยู่ไปดิเป็นความสามารถของเขาชื่นชมความเก่งเขา แต่ตนขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถอยู่กับกฎกติกานี้ได้